ได้ถ่ายวิวบ้างป่ะ
ไม่ถ่าย
ใช้กล้องนั้นเปิดดีกว่า
ได้ถ่ายบ้างไหมเพื่อน
ได้
ท้องฟ้าสวยนะพยายามถ่ายท้องฟ้าเยอะๆสิ
ไม่มีเฮียอะไรเลยเฮียรอกินข้าวเดียวเดี๋ยวรอกันอยู่ได้
ไอ้จริงอะเนี่ยมึงต้องเต้นนะ
ไปกินข้าวกัน กินข้าวกัน ได้อะไรมากินครับ
น้ำพริกกะปิ
นี่ได้อะไรมากินครับ
ผัดปลาดุก
ปลาดุกด้วยว้าว
เซ็ตผม เซ็ตหยอ
เดี๋ยวเว้ย
ออมเพิ่งเสร็จอ่ะ วัดไหนเนี่ย
รู้แล้วตากูเป็นอะไร
เป็นอะไร
ตาไฟ
คืออะไรครับพี่น็อต
ไม่รู้คุณนึกพูดขึ้นมาเอง
เอ้า นึกถึงเรือทรงเรือสีเฮียอะไรไงสัตว์
นึกอะไรได้ก็พูด อันนี้ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอนะ
ถ่ายวิดีโอ
ตอนนี้เราถึงปั๊ม ชะอำแล้วนะครับ
เลยชะอำได้หนุ่ม
เหรอถึงไหนละ
ไปตาลสามต้นก่อนแล้วก็เขากะโหลก
ไม่แน่ใจอ่ะ
ไปตาม
แต่ไม่ไกลแป๊บเดียว
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโออยู่
ฝรั่งแม่งดีตรงที่ว่าแม่งลางานทีแม่งลาเดือนกว่าเงี้ยเดือน2 เดือนแล้วก็มาเที่ยว
แตก
ประเทศละ10 วันอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเลยกินเบียร์ในสระน้ำดีกว่า
เอ้ยมดเล่นเป็นอยู่นี่หว่า ทำท่าเหี้ยอะไรเนี่ย
ที่ถ่ายเฮียอะไรก่อนดีกว่าไม่พูดอะไรสักคำเลย
เดินไปตกเด็ก
วันนี้เราจะตกเด็กกันนะ เฮ้ยหนู พ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหนวะ พ่อเองอยู่ไหนวะ เฮ้ยแต่เมาจริงนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ใต้กงครับ ใต้กง ใต้กง ไอ้วัวนี่มันพันธุ์อะไรครับ
นี่ถามคนเลี้ยงวัวดิ
นี่ผมสงสัยตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเห็นหลังงาน
ไป ไหนพูดกับกล้องหน่อยบอกสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่บ้าน
บ้านวิเศษ
บ้านวิเศษ
รีชอร์ท โอเค ทำอะไรกันเนี่ย โอ้โหมีสวนข้างหลังบ้านด้วย โอ้แม่งเฟี้ยวจัดเลย เดินไปเลยเดินไปเลย ครับพี่เพชร เมื่อกี้ทำอะไร แม่โอเคได้พี่ แต่ข้างหลังนี่โอ้โห
มาทำให้รู้ว่าเธอไม่เคยจะจากไปฟังข้างในจิตใจไม่อยากก้าวไปกับใครสักคน รู้ว่าใจต้องช้ำมีคนรู้ตัวเองไม่เคยเดินออกมา
แค่นี้ก่อนนะ
จากไปไม่เคยลาเจ็บปวดเหลือเกิน มันเจ็บจนไม่อาจรักใคร
มี FC ฝากมาพี่ก๊อต บอกว่าพี่ก๊อตทำอะไรเดี๋ยวนี้ ทำอะไรดีครับ
ยังไม่คิดมาก่อน
โยนดื้อๆเลย
สวัสดีครับวันนี้พบกับเราเอะอะเที่ยว วันนี้เรามาที่ เขากะโหลกสิเฮียเขากะโหลก นี้พบกับเราเอะอะเที่ยว วันนี้อยู่ที่เขากะโหลก
อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผม
ไปครับ ขึ้นเขา เขากะโหลก <laughs> มันจะกะโหลกขนาดไหนวะ ไปดีกว่า
อันนี้ตัวหลังก็ร้องเลย ตัวหลังร้องแล้วบอกว่าเดินไป
แต่ผมว่าไม่ไกลหรอกแค่นี้เองเนาะ แต่ก็ไกลอะผมว่าเดิน
ไปแล้วครับ โดนหลอกมาครับขึ้นเขา น้าบอกโค้งนู้น เล่นผมเอาเหงื่อออกเลยปรากฏว่าโค้งนู้น อย่างไกล ตอนนี้พวกผมแบบ สงสัยว่าต้องโบกรถชาวบ้านแล้วล่ะเขาเรียกสายอะไรนะ
เฮ้ยนี่มาแล้ว
เขาเรียกอะไรนะไอ้ก๊อฟเขาเรียกอะไรนะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เราจะถึงยังอ่ะ
บอกพี่ครับไป
ทางขึ้นอยู่ตรง
ไปจริงเปล่า
จีกูไปหมดเลยไอ้เหี้ยตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
พี่ครับผมขอติดไปตรงข้างหน้าทางขึ้นหน่อยได้ไหมครับขอบคุณมากครับ
พี่โคตรร้อน ต้องขอบคุณพี่เขาเลยนะ
จับ
เหนื่อย
เดี๋ยวนะขึ้น
ไอ้สัตว์แล้วบอกว่าเดินนิดเดียว warm ร่างกายก่อนขึ้นนี่ warm นี่อะไรสัตว์ไม่ได้ warm เลยไอ้เหี้ย
มันเลยจุดคำว่า warm ไปแล้วอ่ะ
โว้ยจะเล่นเหงื่อหอบเลยเนี่ย
ตรงนี้ป่ะ ใช่ตรงนี้ป่ะ
ไอ้สัตว์ตอนมาได้ ไอ้ตอนกลับไม่ดี เราจะโบกรถคันไหนกลับ
เดี๋ยวตรงข้างหน้ากันขอบคุณมากครับ
มึงคุยกับใครเขายังไม่เปิดกระจกเลย
ตรงข้างหน้า
พี่ครับตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ยขอ
ครับ ครับ
จัดประหลัดบอกเลย ประหลัดลาออกเลยบอกว่าสุดจัด
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ครับผมท่านตรงนี้ขอบคุณมาก พี่เราก็เลยมาไกลจัดเลยมันอยู่ตรงนู้น
โอ้
ใช่เหรอไม่ใช่ตรงนี้
ตรงนู้นพี่ อุทยาน
กูเคืองเรื่อง warm ก่อนนะ
นี่คนนี้เลยคนนี้เลย ตอนแรกผมรู้มันอยู่ตรงนี้
กูก็รู้แต่พวกมึงอะเพื่อนในกูพูดในกูไปไอ้เหี้ย
กูไม่รู้
กูจำได้ว่าไอ้เหี้ยแม่งขับวงวัด แล้วกูเลี้ยวกูนี่หว่าไอ้เหี้ย
ไม่รู้ช่วยผมด้วย
ทางขึ้นแล้ว
ประเด็นน่ะคือตอนเนี้ย เราหาไอ้เหี้ยบอลกับพี่มงไม่เจอ
ใช่เขาไปอยู่ไหนอ่ะ
มันไม่รู้ว่ามันไปขึ้นทางโน้นหรือมันขึ้นไปแล้ว
แต่ถ้าขึ้นทางนู้นเหนื่อยพี่
ฮะ
ขึ้นทางนู้นเหนื่อย
เขาบอกขึ้นแต่เขาบอกขึ้นตรงนี้ง่ายกว่า
ง่ายกว่าไอ้ในคลิปแม่งก็บอกว่าขึ้นอันเนี้ยง่ายกว่า
แต่ก็พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าทางนี้มัน
ชมวิว
ทำใจไหม
จุดเริ่มต้น
ทำใจก่อนไหม
เดี๋ยวจะไปทำกลางทาง
ทำใจก่อนไหม มากับเฮียก๊อตอีกแล้วไอ้เหี้ย
เวลาไม่ถึงเลยสัตว์
สัตว์มีกล้องแล้วถือดิ ไปแล้วผมอัดโกโก้ไก่นัดไป
มีคนฟิตพี่โอ๊ต มีคนฟิตนู่นพี่ไปนู่นแล้วคนฟิต
ไอ้ฟิต
คนฟิตไปนู่นแล้ว รอดูตอนจบ
มันไม่ได้ดูง่ายหรอวะ ลงทันวะ ไปดูแล้วพระอาทิตย์อะ
พี่ก๊อต
รออยู่ข้างบน
เขาขึ้นถึงแล้วเหรอพี่เอ็ดเคโคตรฟิต